ค่ะ เห็นเกาะติดเรื่องของร่างพรบฉบับนี้มานานนะคะ อยากให้คุณธนกรช่วย
ครับ
เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วตัวร่างพรบตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไง หรือมันมีจุดที่น่ากังวลยังไงบ้างอะค่ะ
ครับผมผมผมเล่า background นิดหนึ่งนะครับว่า
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ณขณะนี้เอ่อเป็นร่างที่สามนะครับ ของของกฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งจริงๆก็ค่อยๆปรับมาจากเอ่อจากร่างร่างหนึ่งร่างสองใช่ไหมคือร่างที่หนึ่งเนี่ยเป็นร่างที่เอ่อเสนอโดยกรรมาธิการนะครับศึกษาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Entertainment Complex นี่แหละครับของสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนั้นเป็นเป็นร่างที่หนึ่งนะครับที่กรรมาธิการศึกษาเสร็จแล้วก็มีร่างนี้แนบอยู่ท้ายในจากของรายงานการศึกษานะครับ ส่วนร่างที่สองเนี่ยเป็นฉบับที่รัฐบาล เอาร่างของกรรมาธิการเนี่ยมาปรับเอาร่างของสสเนี่ยมาปรับนะครับแล้วก็เอาไปเสนอไปลงในอินเทอร์เน็ตเพื่อขอรับฟังความเห็นจากจากสาธารณะนะครับอันนี้เป็นร่างที่สอง
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับร่างที่สามเนี่ยเป็นร่างที่นำเข้าสู่ที่ประชุมครม.เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสาระสำคัญของร่างที่สองกับร่างที่สามเนี่ย
ค่ะ
โดยรวมน่าจะแทบไม่ต่างมั้งครับอาจจะมีปรับปรับถ้อยคำที่เป็นเชิงรายละเอียด นิดเดียวนะครับนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
background นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือร่างร่างฉบับปัจจุบันที่เป็นร่างของรัฐบาลนะที่มีการปรับแก้ใหม่
ค่ะ
นะฮะเอ่อ เอ่อสาระสำคัญของกฎหมายเนี่ยผมผมสรุปย่อๆนะครับว่า
ค่ะ
กฎหมายเราพูดใช้คำว่าเปิดช่องใช่ไหมครับนะฮะ
ค่ะ
กฎหมายฉบับนี้ก็ก็ก็เปิดเปิดเปิดช่องไว้แหละครับว่าประเทศไทยเนี่ยสามารถจะมี Entertainment Complex เนี่ยนะครับได้หลายที่นะครับหลายที่หลายแห่งหลายจังหวัดนะครับประมาณอย่างนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวสำคัญอีกอันคือได้หลายขนาดด้วยนะครับคือไม่ใช่จะมีแบบโมเดลเดียวนะเป็นโมเดล
ค่ะ
อะไรไซส์ใหญ่ๆเหมือนภาพต่างประเทศที่เราเราอยากให้เป็น ใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะก็จะมีได้หลายไซส์นะครับอาจจะเป็นไซส์
ค่ะ
เขาเรียก เอส เอ็ม แอล ละครับนะ เอส เอ็ม แอล เอ็กซ์แอล
อ่า
อะไรเงี้ยนะครับนะก็มีได้หลายไซส์ใช่ไหมเพราะเราจะมีได้หลายที่เรามีได้หลายขนาด
ค่ะ
นะครับเอ่อ
ค่ะ
เอ่อทั้งหลายทั้งปวงนี่ เอ่ออยู่ที่การกำหนดโดยคณะบุคคลคณะเดียวนะครับที่ที่ใช้
อืม
ชื่อว่าคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรนะครับซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเป็นหัวโต๊ะนะฮะเป็นประธานบอร์ดนโยบายนี้นะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีมีรองนายกหนึ่งคนมีรัฐมนตรีกลางรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีท่องเที่ยวนะครับรัฐมนตรียุติธรรมรัฐมนตรีกระทรวงพมอันนี้มามาโดยตำแหน่งนะครับมาโดยตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีข้าราชการประจำสามท่านนะผบตรหนึ่งคนเลขาธิการ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ บี โอ ไอ หนึ่งคน แล้วก็เลขาธิการสำนักงาน ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปงหนึ่งคนอันนี้เป็นข้าราชการประจำสามท่านก็มาโดยตำแหน่งนะครับ ที่เหลือจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิครับ ที่มาโดยการแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรี นะครับนี่คือคณะบุคคลนะคณะบุคคลคณะนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จรวมประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด คนนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอำนาจในการตัดสินชี้ขาดทั้งหมดนะครับว่าจะคาสิโนเนี่ยจะตั้งที่ไหนนะครับจะตั้งไซส์ไหน นะครับจะเก็บค่าใบอนุญาตเท่าไหร่นะครับค่าใบอนุญาตนี่ก็มีความยืดหยุ่นนะครับเก็บไม่เท่ากันก็คงแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ที่กรรมการจะอนุมัตินะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้รับใบอนุญาตไม่ต้องเสนอการประมูล นะครับคือก็จะเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการชุดนี้ไม่ต้องไม่ต้องประมูลแข่งขันนะครับกรรมการชุดนี้จะเป็นผู้ตัดสิน
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็เงื่อนไขการเปิดการปิดอะไรทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอยู่ที่ซูเปอร์บอร์ดทั้งหมด นะฮะอันนี้ก็ก็ก็ถือว่าซูเปอร์บอร์ดจะค่อนข้างจะมีมีอำนาจสูงมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่ะสาระสำคัญเอาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนครับนะฮะถ้ามีคำถามลองลองถามดูครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสาระสำคัญแต่ว่าสิ่งที่ทางคุณธนกรกังวลนะคะ มีจุดไหนที่น่ากังวลพิเศษบ้างคะ
คือคือเอ่อนี่แหละครับด้วยความที่ เอ่อวิธีการเขียนกฎหมายนะครับ คือเขียนแบบเปิดช่องเขียนแบบหลวมหลวมนะครับไม่ได้รัดกุมอะไรมากมายนะฮะคือเอ่อเปิดประตูไว้เยอะนะครับเช่นเอ่อคือคือเรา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 ก็เลยวิจารณ์อย่างนี้ว่า
ค่ะ อืม
ด้วยความที่กฎหมายเปิดช่องไว้หลวมๆอย่างเงี้ยนะครับคือเกิดได้หลายที่เกิดได้หลายแห่งใช่ไหมฮะแล้วก็เกิดได้หลายขนาด
ค่ะ อ่า
เพราะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้สูงว่า
ค่ะ
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงหลังจากกฎหมายฉบับนี้ผ่านเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับกฎหมายเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่คู่กับเราไปเป็นหลายสิบปีนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ก็จะทำให้สามารถที่จะเปิดคาสิโนที่จะอยู่ใน
ค่ะ
Entertainment ที่จะมี Entertainment Complex มาเป็นตัวคลุมเนี่ยนะครับ ได้หลายหลายที่ไปเรื่อยๆโดยไม่มีจำกัด
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งถามว่าอันนี้แล้วเป็นมันมันยังไงเหลือแล้วบ้านอื่นเมืองอื่นเขาไม่เป็นอย่างนี้เหรอเขาไม่เป็น
ค่ะ
นะครับเอ่อเอ่อไม่ไม่ก็ก็บางบางบ้านเมืองที่เรามักจะยกเขาเป็นตัวเปรียบเทียบเนี่ยเช่นสิงคโปร์หรือญี่ปุ่นนะนะครับซึ่งถือเป็นเคสที่น่าสนใจสิงคโปร์เนี่ยรัฐบาลก็ยกก็เป็นเคสความสำเร็จของของคาสิโนหรือของ Entertainment Complex ใช่ไหมฮะที่เป็นแบบอย่าง นะครับ
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยเขาไม่เป็น ปลายเปิดแบบนี้นะครับไม่ได้ไปได้แบบแบบไม่มีข้อจำกัด นโยบายของสิงคโปร์เนี่ยเขาประกาศชัดเจนว่าเขาจะมีเพียงแค่สองแห่ง นะครับ
ค่ะ
แล้วก่อนจะทำเนี่ยเขามีการศึกษา นะครับมีการเสนอ เข้ามาของผู้อยากลงทุนเนี่ยเสนอเข้ามาโดยรัฐบาลไม่มีไม่ได้มี commitment หรือพันธสัญญาทั้งสิ้นนะครับรัฐบาลอยากฟังข้อเสนอของธุรกิจการธุรกิจที่สนใจทำให้ให้ยื่นข้อเสนอมาต่อรัฐบาลแล้วรัฐบาลจะดูแต่ไม่หมายความว่าจะได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เสนอเข้ามาจนรัฐบาล รู้สึกได้ข้อมูลที่เพียงพอก็ ถึงฟันธงว่าจะมีแค่สองที่ที่
ค่ะ
ที่เบย์ฟรอนต์ใช่ไหมก็คือมารีนาเบย์ปัจจุบันกับที่เซนโตซา
ค่ะ
ซึ่งสองที่นี้จะมี จุดเด่นที่ต่างกัน นะครับมารีนาเบย์จะเป็นที่ที่อยู่ในเมือง ใจกลางเมืองเพราะนั้นจะเป็นเอ่อ จะเป็นอะไรล่ะเขาใช้เขาใช้คำว่า integrated resort เขาไม่ใช้คำว่า entertainment complex เหมือนบ้านเรานะครับ ที่มารีนาเบย์จะเป็นที่ที่เป็นแบบลุคทันสมัยเพื่อต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
ส่วนที่
ค่ะ
เซนโตซา มันจะอยู่ รอบนอกเพราะนั้นที่นี่จะเป็นโทนครอบครัว mood and tone ของของของคนที่เป็นคนเที่ยวนอกเมือง นะครับอันนี้คือตัวอย่างของความชัดเจนของเขาตั้งแต่แรกว่าเขาจะมีสองที่และจะมีโมเดลไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมแต่ของเราณขณะนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยเปิดช่องไว้อย่างหลวมๆนะครับจะมีโมเดลไหนก็ได้จะมีกี่ที่ก็ได้
อืม
จะมีกี่ไซส์ก็ได้ผมว่าประเด็นนี้ประเด็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
พอกฎหมายเปิดช่องไว้อย่างนี้แล้วกฎหมายจะอยู่กับเราไปอีกนานและกฎหมายจะถูกอนุมัติโดยคณะบุคคลกลุ่มเดียวนะครับคือคือเขา
อ่า
เขาตัดเรื่องของการจะต้องรับฟังความเห็นประชาชน
ค่ะ
มาตรานี้ถูกตัดทิ้งนะครับคือเดิมร่างแรกที่สสเสนอเนี่ย
อืม
มีอยู่มาตราหนึ่งว่าจะไปตั้งไอ Entertainment Complex ที่ไหนเนี่ยต้องไปรับฟังความเห็นของประชาชนในท้องที่นั้นและท้องที่ใกล้เคียง แต่มาตรานี้ในร่างรัฐบาลทั้งสองร่างเนี่ยร่างสองร่างสามเนี่ยตัดมาตรานี้ทิ้งไปแล้วเพราะนั้นจึงไม่ต้องฟัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นอำนาจของของคณะคณะสู้บอร์ดคณะเดียว
อืม
เพราะมันก็จะเป็นไปได้ว่าในอนาคตอันยาวไกลที่กฎหมายฉบับนี้ยังคงอยู่เนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลไหนเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็อนุมัติให้มีคาสิโนขนาดที่เล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆก็ได้ ใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องเป็นไซส์ใหญ่
ค่ะ
เออเราก็วิจารณ์ว่าถ้าอย่างนี้ทำไปทำมาเราอาจจะได้ Entertainment Complex ที่ไม่ตรงปกเอ้ยไม่ไม่ตรงปกนะครับ นะฮะคือมันมันจะไม่ใช่มารีนาเบย์แซนหรือว่าว่ากิจการขนาดใหญ่ที่รัฐบาลกำลังปล่อยตัวเลขออกมาณขณะนี้นะว่ามันจะใหญ่อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยแต่เอาเข้าจริงกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเอ่อเปิดช่องให้ทำได้ตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
สิงคโปร์โมเดลไปยังปอยปดปอยเป็ดโมเดลหรืออาจจะเล็กลงไปกว่าปอยเป็ดก็ได้
อืม
อาจจะกลายเป็นบ่อน
มันกว้างมากค่ะ
ประมาณบ่อนพระรามสามก็เป็นไปได้ นะครับคือมันเปิดช่องไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ลองไปอ่านเทียบกฎหมายสองฉบับของรัฐบาลกับของของกรรมาธิการเนี่ยมันก็เห็นความแตกต่างของถ้อยคำที่ทำให้เห็นถึงเอ๊ะทำไมคือทำไมก็ถึงไปไปตัดถ้อยคำบางถ้อยคำทิ้งจากร่างเดิมที่ที่สสกรรมาธิการเสนอมา
ค่ะ
เช่นคือมันมีเรื่องของเรื่องคือกฎหมายฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
เขาเราเรียกว่ากฎหมายคาสิโนบวกสี่ นะครับคือกฎหมายเนี่ยเขียนไว้ว่า สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยจะจะประกอบไปด้วย คาสิโนเป็นหนึ่งนะครับเป็นตัวหลัก
ค่ะ
นะครับและบวกกับอีกสี่กิจการที่จะอยู่ในบัญชีหน้าท้ายกฎหมาย นะครับ
ค่ะ
สี่กิจการนี้ก็คือให้เหมือนกับให้ผู้ประกอบการนี่เลือกเอาจากบัญชีหน้าท้ายกฎหมายมีสิบรายการนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าไอ้ถ้อยคำของของร่างฉบับรัฐบาลกับร่างฉบับสสมันไม่เหมือนกันก็ไอ้ตรงบัญชีแนบท้ายเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เห็นชัด นะครับถ้อยคำของฉบับที่สสเขียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิบรายการที่เป็นตัวเลือกนี่นะครับเช่นหนึ่งของสสเนี่ยฉบับสสเขียนว่า โรงแรมระดับห้าดาว นะครับแต่ร่างฉบับรัฐบาลเนี่ยเขียนคำเขียนว่าโรงแรม คำว่าห้าดาวถูกตัดทิ้งไปอันนี้เจตนาอะไร
ค่ะ
ใช่ไหมฉบับของสสเขียนว่ามีห้างสรรพสินค้าครบวงจร
อ่า
นะครับแต่ฉบับของรัฐบาลเนี่ยมีแค่แค่คำว่าห้างสรรพสินค้าคำว่าครบวงจรทำไมถึงถูกถูกตัดทิ้งไป
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรืออีกอันหนึ่งที่ณณขณะนี้รัฐบาลกำลังคุยฟุ้งนะครับว่าจะมีคอนเสิร์ตฮอลล์ศูนย์ประชุมขนาดใหญ่เนี่ย อันนี้อยู่ในร่างของสสนะครับเป็นหนึ่งในสิบรายการที่ที่อะไรล่ะที่เป็นตัวเลือกนะครับของของคาสิโนบวกสี่นะครับว่ามีศูนย์ประชุม ศูนย์ประชุมนานาชาติและ ศูนย์จัดแสดงนิทรรศการ แต่ร่างของรัฐบาลนะครับณขณะนี้เนี่ยรายการนี้ถูกตัดหายไปนะครับ ก็คือไม่ต้องมีไม่ต้องมีศูนย์ประชุมเพราะฉะนั้นที่รัฐบาลกำลังคุยเป็นคุ้งเป็นแควก็จะมีคอนเสิร์ตฮอลล์ขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่อยู่ในกฎหมายนะครับไม่ได้บังคับให้ต้องทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้มันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ เขาเจตนาลดสเปคมาเพื่อเปิดช่องให้ไอ้ไซส์ เอส เอ็ม แอล ทั้งหลายเนี่ยสามารถจะทำได้สะดวกมากขึ้นไหม นะครับอันนี้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งถามว่าผมกังวลอะไร
อืมมันก็จะเอื้อให้กับไซส์ขนาดเล็ก ค่ะ
นะนะครับเราก็กังวลว่าเราจะได้
ค่ะ
Entertainment Complex ที่ไม่ตรงปก นะครับแล้วเกิดได้หลายที่นะฮะเกิดได้หลายที่เยอะแยะไปหมดอาจจะเป็นที่เล็กที่ในอนาคตอาจจะเป็น
ค่ะ อ่า
Entertainment Complex ที่เล็กๆนะครับแล้วก็มาเกิดอยู่ในตำบลในอำเภอที่ใกล้ๆเรามากขึ้นเพราะเขาเป็นขนาดเล็กเขาไม่ต้องใช้พื้นที่ ที่ดินแปลงใหญ่มันก็มาอยู่ใกล้ๆชุมชนได้มากขึ้น นะฮะ
ค่ะ แล้วในใน
อันนี้คือความกังวลประการนะครับประการที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อ่าค่ะแล้วประการถัดไปล่ะคะ
แล้วก็ประการที่สองก็คือเนี่ยแหละครับก็คือเรื่องเรื่องของการพอยกอำนาจให้กับซุปเปอร์บอร์ดเยอะเนี่ย มันคล้ายๆการตีเช็คเปล่าให้แก่ให้แก่คณะบุคคล
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงตีเช็คเปล่านะครับ
อืม
เอ่อคือนอกจากท่านจะมีอำนาจในการอนุมัติอะไร จะให้ใครต่อใครแล้วเนี่ยนะครับเอ่อ ประเด็นที่น่าน่าน่าสนใจอย่างยิ่งคือเรื่องของผลประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้ ใช่ไหมครับว่าเขาคุยว่าโอ้จะมีรายได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อปรากฏว่ากฎกฎหมายฉบับนี้อ่าหนึ่งคือตัวภาษีใช่ไหมเราก็คาดหวังว่าเขาต้องเก็บภาษีแบบเอ่อเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ใช่ไหมถึงจะได้ได้เม็ดเงินเข้าสู่ประเทศชาติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้เขียนตัวอัตราภาษีนะครับอันนี้มหัศจรรย์มาก
อ๋อ
ไม่มีตัวเลขของภาษีที่จะเก็บเลยนะครับเรื่องของภาษีเนี่ยก็ไปยกอำนาจให้แก่ซุปเปอร์บอร์ดนะ
ค่ะ อืม
ว่าเป็นหน้าที่ที่ซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยจะเสนอแนะอัตราการเก็บภาษีกับคณะรัฐมนตรีให้ให้ครม.ตัดสินแต่ซุปเปอร์บอร์ดเป็นคนเสนอแนะว่าควรเก็บเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วเราจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่าเราตกลงจะเก็บภาษีเท่าไหร่
ค่ะ
นะอันนี้อันที่หนึ่งมันก็คล้ายๆจะตีเช็คเปล่าแล้วว่าตกลงเราเราเราจะได้ไหม
ค่ะ
แต่ที่เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับแล้วสดกฎหมายเนี่ยซ่อนเอาไว้
ค่ะ
คือ เงินรายได้ที่ได้จากเนี่ยค่าใบอนุญาตทั้งหลายเนี่ยซึ่งใบหนึ่งเป็น เอ่อเขียนไว้หลายพันล้านนะครับ
ค่ะ
นะว่าใบอนุญาตปีแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ปีแรกเขาจะต้องจ่ายค่าใบอนุญาตประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน ล้าน นะครับและปีต่อมาค่าต่อใบอนุญาตเนี่ยพันล้านนะครับต่อใบ
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งอยากบอกว่า อันนี้คือกฎหมายฉบับนี้นะครับ อะไรที่เป็นเรื่องของการเก็บเงินเป็นตัวเลขทั้งหลายเนี่ย จะเขียนในลักษณะว่าเขียนขั้นสูงเอาไว้ แต่ว่าเก็บ ได้ไม่เกินนี้ นี่คือวิธีการเขียนกฎหมายนะครับเก็บได้ไม่เกินที่เขียนเอาไว้ในกฎหมาย
ค่ะ อืม กำหนดเพดานสูงสุดเอาไว้ค่ะ
แต่ไม่ได้เขียนขั้นต่ำนะครับ อ่าไปล็อกเพดานสูงไว้แต่ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกฟลอร์ไม่ได้ล็อกพื้นเพราะฉะนั้น
อืม ก็ดูแปลกๆอยู่นะคะ
เก็บได้ไม่เกินนี้แต่เก็บต่ำกว่านี้ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้เอ็นนี้ก็ก็ดูดูเอ๊ะดูตลกนะครับ
อ่า ค่ะ
ทีนี้เรื่องที่มันเรื่องสำคัญมากเนี่ยนะก็คือว่า เงินที่ได้จากค่าเก็บค่าธรรมเนียมหลายพันล้านเนี่ยนะครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งใบอนุญาตเนี่ย จะไม่ได้ถูกส่งเข้ารัฐโดยตรง
ค่ะ
นะฮะอันนี้เซนซิทีฟมากนะครับจะไม่ได้ถูกส่งเข้ารัฐโดยตรงแต่จะถูกส่งเข้ามาที่สำนักงานที่จะถูกตั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นสำนักงาน
อืม
กำกับดูแลกิจการสถานบันเทิงครบวงจร ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้กฎหมายก็เขียนไว้แบบแบบ แบบน่ากังวลมากว่าเงินที่มาเข้าสู่สำนักงานเนี่ยถือเป็นถือเป็นทรัพย์สินของสำนักงาน ซึ่งสำนักงานเนี่ยหน้าที่ของสำนักงานคือต้องเสนอโปรเจกต์นะครับว่าจะเอาเงินจำนวนนี้มาใช้ทำอะไร
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าร่างล่าสุดของรัฐบาลที่เข้าครม.เนี่ยเติมถ้อยคำตรงนี้ว่า
ค่ะ
เอามาใช้สำหรับทำเรื่องเนี่ยการ การเยียวยาการอะไรพวกนี้นะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี่
ค่ะ
ต้องเสนอแผนโดยการอนุมัติของซูเปอร์บอร์ด นะครับทีนี้มันมาผูกโยงตรงนี้ว่า
อืม
ก็คือเท่ากับว่าซูเปอร์บอร์ดอาจจะเป็นคนเสนอไอเดียใช่ไหมว่าเอ้ยจะเอาเงินจำนวนนี้เงินที่เก็บจากหลายๆพันล้านมาได้เนี่ยเอามาใช้จ่ายทำอะไรดี
ค่ะ
ใช่ไหมครับโดยให้สำนักงานเป็นคนเบิกจ่าย
อืม
ทีนี้ถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำอันตรายที่เขียนไว้ว่า
ค่ะ
เงินจำนวนนี้ เหลือเท่าไหร่ ค่อยส่งเข้าแผ่นดิน นี่คือถ้อยคำในกฎหมายนะครับ
โอ้ ค่ะ
เพราะนั่นคือถ้าไม่เหลือ ก็ไม่ต้องส่งเข้าแผ่นดิน อ่ะแล้วเราจะได้อะไรล่ะในเมื่อไม่ไม่เขียนล็อกเอาไว้
ค่ะ
นะครับคือถามว่าเขาเขียนล็อกเอาไว้เนี่ยได้ไหม
ค่ะ
ได้ครับเพราะว่าดูตัวอย่างของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
นะฮะกฎหมายพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขียนล็อกเอาไว้เลยนะครับว่ารายได้จากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์จะต้องส่งเข้าคลังกี่เปอร์เซ็นต์เป็นของผู้ค้ากี่เปอร์เซ็นต์เป็นของสำนักงานสลาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่กฎหมายฉบับนี้กลับไม่เขียนอย่างนั้นนะเขียนถ้อยคำง่ายๆครับสั้นๆว่าเงินเหลือเท่าไหร่ค่อยส่งเข้าแผ่นดิน
ค่ะ อืม
อันนี้ตีเช็คเปล่าเต็มๆนะครับว่าซูเปอร์บอร์ดจะมีจะจะสามารถเอาเงินจำนวนนี้ไปทำอะไรก็ได้ ใช่ไหมตามนโยบายของฝ่ายการเมืองโดยอ้างว่าเอามาใช้เป็นกิจการเพื่อเยียวยาเพื่ออะไรเนี่ยแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
สังคมแก้ปัญหาพวกมีปัญหาเรื่องพนัน นะครับ
อืม ค่ะ
นี่คือการเปิดช่องของกฎหมายฉบับนี้ เราอาจจะได้ Entertainment Complex ที่ไม่ตรงปกนะครับแล้วเราก็ตีเช็คเปล่าให้แก่คณะบุคคล
ค่ะ
อ่ะผมว่าสองประเด็นนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับ
อืม เรื่องใหญ่มากแล้วค่ะ <chuckles> อันนี้ก็น่ากังวลมากๆแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าอำนาจทุกอย่างเหมือนจะถูก อ่า ถูกผูกขาดอยู่ที่ซูเปอร์บอร์ดหมดเลยนะคะ
ใช่ครับมีอำนาจสูงมากมีอำนาจสูงมาก
อืม แล้วทีนี้แบบข้อกังวลมันน่ากังวลขนาดนี้สำหรับสองประเด็นใหญ่แค่สองขนาดแค่สองประเด็นใหญ่ๆ แล้วทีนี้ท่าทีต่อจากนี้อะค่ะ ทาง เอ่อ ทางคุณธนากรหรือว่าทางภาคประชาชนเองมีการคุยกันไหมคะว่าเราจะ เอ่อ ขับเคลื่อนยังไงต่อกับเรื่องนี้ค่ะ
คือผมว่า เรื่องนี้เนี่ยถามว่าทำไมเราถึงเราถึงทำแคมเปญ ให้คนมา
ค่ะ
ร่วมกันแสดงความเห็นใช่ไหมว่าไม่เอาคาสิโนไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องคาสิโนเนี่ยมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอยู่แล้วนะครับที่สังคมทุกประเทศก็กังวล
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะครับคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยรู้หมดว่า บ่อนพนันเด็กไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือบ่อนขนาดใหญ่อย่างคาสิโนเนี่ย มันมีสายสัมพันธ์มันมี ดี เอ็น เอ ที่เกี่ยวข้องกับพวกธุรกิจสีเทาๆนะครับแล้วในความเป็นจริงเนี่ยถ้าพูดกันโดยโดยหลัก
ค่ะ
ของมันนะครับว่าคาสิโนมัน มันมักจะถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินของธุรกิจผิดกฎหมาย นะครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เอ่อมันเป็นความเป็นเหตุผลที่ที่ยอมรับได้ว่าคนเราสามารถที่จะรวยข้ามคืนได้จากการได้เงินจากการพนัน
ค่ะ
นะครับเหมือนสามล้อถูกหวยนะครับนะครับเดิมยังจนอยู่แต่พอถูกหวยปุ๊บก็กลายเป็นคนรวยขึ้นมาหลายล้านทันที
อืม
อันนี้มันก็จะเป็นวิธีการเดียวกันว่าอ้าว เพราะฉะนั้น คนสามารถที่วันนี้เข้าคาสิโนไปไม่มีเงินเพียงแค่ไม่กี่ตังค์แต่พอเข้าไปเล่นแล้วได้เงินจากคาสิโนเป็นล้านเพราะนี้นี่คือช่องของการที่ธุรกิจสีดำนะครับจะใช้
ค่ะ
ในการที่จะฟอกเงินสกปรกที่อยู่ใต้ดิน บอกว่าได้เงินจากกิจการการพนัน แล้วก็กลายเป็นเงินสะอาดเอามาปล่อยในระบบเศรษฐกิจใช่ไหมครับมันนี่คือสิ่งที่น่ากังวล
ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ย เอ่อเรื่องของคาสิโนมันจึงเป็นเรื่องที่ที่ถ้าจะทำเนี่ยนะครับถ้าจะทำเรื่องนี้เนี่ยมันต้องมีความรอบคอบต้องมีความรอบด้าน นะครับ
ค่ะ
มันเราถึงถึง ถึงเสนอว่าเรื่องนี้ประชาชนต้องออกมามีส่วนร่วมเยอะๆนะครับว่า
ค่ะ
จะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎรตัดสินกันเองโดยอ้างว่านะครับคือผมได้ยินได้ยินคำพูดของคนในในฝั่งรัฐบาลบางคนนะครับที่เป็นระดับรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยออกมาพูดว่า
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องฟังความเห็นหรือทำประชามติเพราะว่าเรื่องนี้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วนะครับเรื่องนี้ผ่านอะไรมาแล้วผ่านการรับฟังความเห็นซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถามว่าประชาชนมีกี่คนที่รู้เรื่องของตอนที่รัฐบาลจัดรับฟังความเห็น นะครับ
ค่ะ
มีคนแค่หลักพันนะครับที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการรับฟังความเห็นที่รัฐบาลเปิดฟังทางอินเทอร์เน็ต
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านพูดแบบแบบตีกินง่ายๆอย่างเงี้ยมันอันตรายมาก
ค่ะ
เราถึง
ค่ะ
เราถึงคิดว่าหนึ่งคือเราต้องการให้ประชาชนออกมา ออกมาแสดงความเห็นต่อเรื่องนี้เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่เห็นด้วยก็โอเคเราก็เปิดพื้นที่ให้มาแสดงความไม่เห็นด้วยส่วนใครอยากจะเปิดอีกช่องทางหนึ่งว่าคนเห็นด้วยไปหาทางนู้นก็ก็ก็ยินดีนะครับผมว่าก็น่าก็น่าจะดีก็จะได้เห็นกันว่ามีใครใครที่จะมามาทางไหนที่มากกว่ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้
อืม
ผมว่า ลำดับถัดไปเนี่ยนอกจากแสดงความเห็นแล้วเนี่ยนะฮะ ผมว่าเอ่อ พวกเราเป็นผู้เลือกตั้งเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์จะตั้งคำถาม ต่อสสที่ท่านเลือกไป ว่า
ค่ะ
ว่าเออคือเรื่องของเรื่องมันคืออย่างนี้ครับว่า เออในตอนหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ มีประมาณสองพรรคการเมืองเท่านั้นที่เสนอเรื่องเรื่องเศรษฐกิจสีเทา นะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือพรรคของของท่านกร กับจติกาวนิชใช่ไหมนะครับอันนั้นท่านชัดเจนว่าจะเป็นเศรษฐกิจมีเศรษฐกิจ
ค่ะ
grey economy มีเศรษฐกิจสีเทานะครับ กับอีกพรรคหนึ่งก็น่าจะเป็นพรรคก้าวไกล นะครับที่เสนอเรื่องสามร้อยนโยบายนะมีเรื่องการมีมีบ่อนเสรีเป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายของของก้าวไกล แต่พรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับไม่มีพรรคไหนเลย ที่เสนอ
อืม
จะทำเรื่องของบ่อนถูกกฎหมายรวมทั้งพนันออนไลน์ที่อยู่ดีก็โผล่มาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีพรรคไหนเลยนะครับที่ที่เสนอเป็นพรรคของเป็นนโยบายในการหาเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าประชาชนมีสิทธิ์ตั้งคำถามนะครับเพราะเราเลือกเขาเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เลือกเขาเพราะเขาเสนอนโยบายนี้กับเรา
ค่ะ
ใช่ไหมเราเลือกเขาเพราะเขาเสนอนโยบายอื่นเสนอดิจิทัลวอลเล็ตเสนอนโยบายสวัสดิการสังคมนู่นนี่นั่นของหลายพรรคการเมือง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
แต่พอมามีตำแหน่งทางการเมืองมาเป็นสสแล้วมาเป็นพรรครัฐบาลแล้วนะครับ
ค่ะ
กลับมาใช้อำนาจในการจะทำเรื่องที่เกี่ยงกับสังคมเนี่ยอันนี้ผมว่าประชาชนต้องตั้งคำถามกลับไปที่สสนะครับว่า
ค่ะ อ่าค่ะ
ท่านทำอย่างนี้เนี่ยท่าน ท่านซื่อตรงกับสิ่งที่ท่านพูดกับประชาชนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็นออกมาเยอะๆนะคะคุณนรกรคะจริงๆมีอีกหลากหลายประเด็นที่อยากจะชวนคุยแต่เวลาน้อยจริงๆเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมได้ครับครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ